ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่สามสิบสาม จดหมายถึงยาย ตั้งแต่หลานชายสุดที่รักจากไปเรียนบางกอก ยายก็เฝ้านับวันนับคืน คอยเขากลับมาสู่บางม่วงหมู่อีกครั้ง เป็นการรอคอยที่แสนทรมาน โดยไม่แน่ใจว่า ตนจะมีอายุยืนยาวต่อไปจนถึงวันนั้น หรือว่าจะด่วนเข้าเมรุไปเสียก่อน ครั้นนึกถึงวันที่พูดเรื่องนี้กับหลาน ยายก็ปรงตก ไอ้หนูยายอาจตายเสียก่อนที่เองจะกลับมาก็ได้ ไม่ตายหรอกยาย ผมมีวิธีที่จะทำให้อายุยืนถึงหมื่นปี คนเป็นหลานพูดท่าทางขึงขัง ยายยังจำได้ คงไม่อยากอยู่ถึงหมื่นปีหรอก เอาแค่ร้อยปีก็พอ หรือร้อยกับหนึ่งปีก็ได้ ยายยึดหลักสันโดษ แต่พอครบร้อยหนึ่ง ยายก็ต้องขอเป็นร้อยสองพอครบร้อยสองก็อยากให้เป็นร้อยสามร้อยสี่ไปเรื่อยๆ ไม่จริงไม่จริง ยายเป็นคนมีสัจจะ พูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น เอ็งบอกมาก็แล้วกัน ว่าทำยังไงถึงจะอยู่ได้ถึงร้อยกับอีกหนึ่งปี คนถามอยากรู้ จ่ายค่ายกครูมาก่อนสิครับ ของอย่างนี้มันต้องมีค่ายกครู ไม่งั้นก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ หลานชายได้โอกาส นี่เองตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์แล้วหรือ น่าสงสารลูกศิษย์เองจังเลยนะ ทำไมละยาย อ้าว ก็ขนาดครูยังสอบตก แล้วลูกศิษย์จะไม่แย่กว่านี้หรือ ยายทำท่าดูแคลน มันก็ไม่แน่เสมอไปหรอกยาย ศิษย์ที่เก่งกว่าครูก็มีถมเถไป เขาเรียกว่าอติชาตศิษย์ไงล่ะ แล้วทำไมเองถึงไม่เป็นอติชาตศิษย์ ทำไมเลือกเป็นอวชาตศิษย์ ยายหาเรื่องว่าอีกจนได้ เฮ้อหน้า ยายอย่าข่มผมนักเลย ตกลงยายจะไม่อยากรู้หรือว่าทำยังไงถึงจะอายุยืน ถ้าต้องจ่ายค่ายกครู ยายไม่อยากรู้ก็ได้ คนขี้เหนียวแห่งบางม่วงหมู่ตัดสินใจง่ายดาย ด้วยไม่ชอบเสียเงิน แต่ถึงยายจะไม่อยากรู้ผมก็จะบอก ไม่ได้ค่ายกครูก็ไม่เป็นไร นึกซะว่าเป็นการแสดงกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้บังเกิดเกล้าของผู้บังเกิดเกล้า หนุ่มน้อยมิไหวพูดเอาความดีความชอบ งั้นก็บอกมาเร็วๆ หากขืนชักช้า ยายจะไม่ให้โอกาสเองได้ทำความดี คนอายุย่างแปดสิบห้าพูดแบบไม่ง้อ ตกลงครับตกลงบอกก็บอกคืออย่างนี้นะยาย ผมคิดของผมขึ้นมาเองว่าคนเราจะอยู่ได้นั้นต้องหายใจกับกินข้าว ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ต้องตาย ผมก็เลยตั้งเป็นสูตรว่า ถ้ายังไม่อยากตายก็ต้องหายใจกับกินข้าวเข้าไว้ ไอ้หนูเอ็งก็กระล่อนตามเคยแหละนะ ยายไม่น่ามาเสียเวลาฟังเอ็งเลย ยายรู้สึกผิดหวัง ไม่เสียเวลาหรอกครับยายหรือว่าผมพูดไม่จริง ยายนิ่งคิดประเดี๋ยวหนึ่งจึงพูดเสียงอ่อยๆว่า จริงของเอง งั้นเอาอย่างนี้เรามาสัญญากันว่าจะขยันหายใจกับกินข้าวจะได้กลับมาพบกันอีก ตกลงนะ ครับผมให้สัญญา แล้วยายกับหลานก็พากันหัวเราะอย่างมีความสุข ทิดพองกำหนดจะกลับจากบางกอกวันนี้ ยายเฝ้าคอยอย่างใจจดใจจ่อด้วยอยากทราบข่าวคราวของหลานชายคนโปรด สวดมนต์ทำวัดเช้าเสร็จแล้วยายเตรียมตัวไปใส่บาตรพระห้ารูปที่มาโปรดสัตว์หน้าบ้านทุกวัน นางสาวจำแลงกับแม่จวนจัดเตรียมของใส่บาตรไว้ให้ ยายเพียงแต่พาตัวเองลงไปรอพระที่หน้าบ้านโดยไม่ต้องให้ใครช่วยพยุง แม่จวนถือสำรับตามหลัง ใส่บาตรเสร็จยายขึ้นมากรวดน้ำ มารดาหนุ่มเจริญหาขันจอกใส่น้ำกับจานหนึ่งใบมาให้ หน้าที่เหล่านี้หลานชายเคยทำอย่างมิขาดตกบกพร่องและยายก็สอนเขาไปด้วย ครั้นแม่จวนมาทำหน้าที่แทน ยายจึงสอนลูกแบบเดียวกับที่สอนหลาน เวลากรวดน้ำอย่าเอานิ้วมือไปรองน้ำนะลูก ทำไมล่ะแม่ข้าเห็นใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น แม่จวนแย้ง อย่าเอาใครๆมาอ้างหน่อยเลย การอ้างคนส่วนมากใช่ว่าจะถูกเสมอไป อย่างเรื่องกรวดน้ำเป็นต้น จะหาคนที่เข้าใจถ่องแท้แทบจะหาไม่ได้ เองต้องจำเอาไว้สอนลูกสอนหลานนะ ข้าน่ะมันแก่แล้วจะอยู่สอนพวกเองไปได้สักกี่วัน อย่านับเป็นวันเลยแม่นับเป็นปีดีกว่า คนมีบุญอย่างแม่ต้องอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีเชื่อข้าสิ ก็ไม่แน่เสมอไปหรอก อายุคนสมัยนี้โดยเฉลี่ยก็เจ็ดสิบหกปี นี่ข้าก็อยู่เกินมาตั้งร่วมสิบปี ถือว่าได้กำไรพอแล้ว แต่ข้าก็อธิษฐานจิตไว้ว่าวันใดช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องนอนให้ลูกหลานป้อนข้าวป้อนน้ำก็ขอให้ข้าตายอย่างสงบ อย่าให้ใครต้องมาลำบากเพราะข้าเลย ยายวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบ เรื่องลำบากน่ะข้าไม่กลัวหรอกขอให้แม่อยู่ไปนานๆก็แล้วกันลูกหลานจะได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณเอาเถอะเอาเถอะไม่ต้องมาตอบทงตอบแทนอะไรข้าหรอกข้าไม่เคยคิดทวงบุญคุณใคร ถ้าเช่นนั้นก็นิมนต์เทศเรื่องกรวดน้ำต่อเถิดจ้ะ ลูกสาวประนมมือในท่านิมนต์ ข้าเทศถึงตอนไหนล่ะ มารดาจำไม่ได้ ตอนที่บอกว่าเวลากรวดน้ำห้ามเอานิ้วไปรอง ถูกแล้วเพราะถ้าทำอย่างนั้นก็เท่ากับเอาน้ำล้างมือไปให้ปู่ย่าตาทวดกินดีไหมล่ะ ไม่ดีจ้ะ แหมข้าก็โง่มาเสียตั้งนานแล้วตอนรินน้ำลงใส่จานล่ะ รินตอนพระขึ้นยถาวริวหาหรือว่ารินตอนท่านขึ้นสัพพี ข้าเห็นบางคนก็รินตอนยถาบางคนก็ตอนสัพพีเลยไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก แม่จวนได้โอกาสที่จะศึกษาหาความรู้ ถ้ากลัวจะลืมก็ท่องไว้เลยว่ายะถาให้ผีสัพพีให้คน เมื่อพระว่ายะถาวริวหาก็เริ่มรินน้ำไปจนท่านว่าถึงมณิโชติระโสยถา จึงหยุดแล้วประนมมือรับพรตอนท่านขึ้นสัพพีติโยวิวัชชันตุ บางคนท่านสัพพีจบแล้วยังรินน้ำไม่เสร็จก็มี เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้บางทีมันก็สำคัญจะมองข้ามไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งที่ถือกันมาผิดๆก็คือเวลากรวดน้ำชอบจับก้นกันต่อๆเป็นหางว่าวเชียว คนเฒ่าคนแก่เวลากรวดน้ำเสร็จเมื่อลุกขึ้นก็เลยหางกระเบนหลุดไปตามๆกัน ทำไมถึงต้องไปทำอย่างนั้นด้วยเพราะเขาอยากได้บุญนี่ก็ตัวเองไม่ได้กรวดเลยต้องต่อบุญจากคนอื่นข้าไม่เห็นว่าจะผิดตรงไหน แม่จวนออกความเห็น สำหรับคนโง่เขลาน่ะไม่ผิดหรอกแต่สำหรับคนมีปัญญาเขาจะเห็นว่าไม่ถูกต้องการกรวดน้ำคือการอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้อื่นจะเป็นปู่ย่าตาทวดหรือเจ้ากรรมนายเวรก็ตาม ถ้าเราไม่มีน้ำจะกรวดเราก็อุทิศในใจที่เรียกว่ากรวดแห้ง วิธีปฏิบัติก็คือเมื่อพระท่านขึ้นยถาวริวหาก็ประนมมือพร้อมกับอธิษฐานจิตอุทิศส่วนกุศลไปยังบุคคลที่ต้องการจะให้ ไม่จำเป็นต้องไปจับก้นกันจนหางกระเบนหลุดอย่างนั้น เองจำเอาไว้สอนลูกสอนหลานนะ ว่าต้องเรียนให้รู้ดูให้จำทำให้จริงจึงจะได้ของแท้ ไม่เช่นนั้นก็จะได้แต่ของปลอม แต่แม่ไม่เคยเรียนนี่จ๊ะทำไมถึงรู้ ลูกสาวแย้งเสียงเรียบ ใครว่าข้าไม่เคยเรียน จริงอยู่ถึงข้าจะไม่ได้ไปโรงเรียนเหมือนอย่างเองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าไม่ได้เรียน การที่ข้าฟังพระเทศมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น ก็เท่ากับข้าเรียน ถ้าไม่เรียนหรือจะรู้ไม่ดูหรือจะเห็น ไม่ทำหรือจะเป็นจะลำเค็ญย่ำแย่จนแก่ตาย จำเอาไว้การเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องได้จากโรงเรียนเสมอไป ยายอธิบายค่อนข้างละเอียด ฟังมารดาสอนเรื่องวิธีกรวดน้ำที่ถูกต้องแล้วแม่จวนจึงพูดขึ้นว่า ทิดพองกำหนดจะกลับวันนี้ไม่รู้ว่าจะมาเรือเขียวหรือเรือแดง คงจะเป็นเรือเขียวกระมังเพราะถ้าเป็นเรือแดงป่านนี้คงถึงบ้านแล้ว นี่ยังไม่เห็นมา หรือว่าไปได้เมียที่บางกอกซิแล้วก็ไม่รู้ ยายแซงเย้าลูกสาว เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกแม่เพราะเขาอธิษฐานจิตขอถือศีลแปดตลอดชีวิต แล้วเองยอมเขาหรือ ยอมสิแม่ข้านี่แหละเป็นคนแนะนำเขาตั้งแต่คลอดไอ้หนูเราก็เลิกยุ่งเกี่ยวกันข้ากลัวไอ้หนูจะมีน้องเบื่อออกลูกออกมาแล้วก็ต้องมานั่งเลี้ยงกว่าจะโตมาได้แต่ละคนมันลำบากยากเย็นเหลือเกิน ลูกสาวแจงเหตุผล ก็ดีเอ็งก็ฉลาดเหมือนกันนี่ ยายชมลูกสาว นั่นเพราะข้ามีแม่ฉลาดต่างหากล่ะ ขนาดไม่เรียนหนังสือก็ยังฉลาดกว่าคนจบป สี่อย่างข้าเสียอีก ลูกสาวชมตอบ ฉลาดหรือไม่ฉลาดก็ไม่มีใครมาหลอกข้าได้ก็แล้วกัน ยกเว้นเจ้าแกละของข้า ประโยคหลังพูดในใจถึงว่าสิไอ้หนูถึงจะเหลียวฉลาดเพราะอยู่กับยายนี่เองถ้าอยู่กับพ่อแม่คงไม่เป็นอย่างนี้ คนอายุย่างแปดสิบห้าอยากจะเถียงว่าหลานชายฉลาดแต่ไม่เฉลียว คั้นตรองดูแล้วจะเข้าตำราหยิกเล็บเจ็บเนื้อ จึงนิ่งเสีย พูดถึงไอ้หนูป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ข้าจะคิดถึงเขาขึ้นมาอีกแล้ว แม่ไม่คิดถึงหลานบ้างหรือไง ทำไมจะไม่คิดก็ข้ารักของข้า รักมากกว่าเองเสียอีกรักมากกว่าลูกทุกคน นับเป็นบุญของเขาข้ามานั่งนึกดูไม่คิดว่าจะเลี้ยงเขามาจนโตเป็นหนุ่มได้ที่โตเป็นหนุ่มน่ะข้าเลี้ยงต่างหากไม่ใช่เอง มารดาขัดขึ้น คงจะจริงเพราะถ้าแม่ไม่เอามาเลี้ยงป่านนี้เขาอาจจะไปเกิดใหม่แล้ว ตอนเล็กๆเขาซนเหลือเกินพอหัดเดินเตาะแตะเตาะแตะก็ตกบ้านไปตั้งห้าหกครั้ง ข้ายังจำได้ติดตา ตอนตกครั้งแรกอายุขวบกว่าๆกำลังน่ารักน่าชัง วิ่งตกเรือนหัวไปฟาดกับเล้าเป็ดร้องไห้จ้าเลย ข้างี้ทำอะไรไม่ถูก ร้องเสียงหลงเป็นผีเข้า หนูเอ้ยลูกแม่เป็นยังไงบ้างเจ็บมากไหมลูก ยังจำเสียงตัวเองได้วิ่งงกงกเงินเงินลงไปอุ้มลูกมากอดไว้ เดชบุญที่เขาไม่เป็นอะไรมากแค่หัวแตกเลือดซิบซิบเท่านั้น เกิดเขาคอหักตายข้าเห็นจะต้องฆ่าตัวตายตามเป็นแน่แท้ ถ้าเองทำอย่างนั้นจะต้องไปตกนรกห้าร้อยชาติเมื่อมาเกิดเป็นคนก็ต้องฆ่าตัวตายติดติดกันอีกถึงเจ็ดชาติจึงจะหมดเวรหมดกรรม อย่าไปทำเชียวนะเองนี่หลวงพ่อช้างท่านสอนข้าไว้ เองจำเอาไปสอนลูกสอนหลานด้วย มารดาได้โอกาสเทศอีกครั้ง ถึงอย่างนั้นเชียวหรือ ดีนะว่าไอ้หนูไม่เป็นไรไม่เช่นนั้นข้าคงตกนรกอย่างที่แม่ว่า แต่ก็แปลกนะแม่ไอ้หนูของข้าถ้าจะมีเทวดารักษา เพราะตกบ้านตั้งห้าหกครั้งยังรอดมาได้ แม่มาอุ้มขึ้นบ้างพ่อมาอุ้มบ้าง ยายมาอุ้มบ้างแม่จำได้หรือเปล่า ทำไมจะจำไม่ได้ วันนั้นเองกำลังนั่งห่อข้าวต้มหัวงอกไอ้หนูเขาอยากจะกินน้ำมะพร้าว เห็นยายขึ้นหัวกระไดมาก็วิ่งเข้าหาปากก็ร้องว่ายายจ๋ากินน้ำพร้าวยายจ๋ากินน้ำพร้าวมือข้างหนึ่งหิ้วมะพร้าวอีกข้างหนึ่งถืออีโต้แล้วก็วิ่งตกบ้านไป เองลมจับเลยกลัวลูกตายข้าต้องลงไปอุ้ม คนกระเด็นไปทางมะพร้าวกับอีโต้กระเด็นไปอีกทาง ข้าเองก็แทบจะเป็นลม อาศัยว่าสติดีเลยลงไปอุ้มหลานขึ้นมาได้ นี่ถ้าเทวดาไม่รักษาก็คงได้ไปเกิดใหม่อย่างที่เองว่านั่นแหละ เสียงนางด่างกับนางดำเห่ากันโชกขึ้นแล้วก็เงียบไป ยายลุกเดินไปที่หน้าต่างมองเห็นทิดพองหิ้วของพรุงพรังเดินเข้ามา จึงบอกลูกสาวด้วยความดีใจ ผัวเองมาแล้วช่างอายุยืนเสียจริงเพิ่งพูดถึงอยู่ยกยก จำแลงเอ้ยไปช่วยพ่อเองถือข้าวถือของหน่อย นางสาวจำแลงวิ่งปราดลงไปหาบิดา ยกมือไหว้แล้วรับข้าวของมาช่วยถือ บางกอกสนุกไหมพ่อ หล่อนถามอย่างตื่นเต้น ก็ดีเหมือนกันแม่เองอยู่ที่นี่ใช่ไหม เขาถามหาภรรยา จ้า บ่นหาแต่เจ้าแก่ทุกวันทั้งแม่ทั้งยายนั่นแหละข้างี้ลำคาญจะแย่ เอ็งอิจฉาน้องก็ว่าเถอะ บิดารู้เท่าทัน ใครจะไปอิจฉามันข้าดีกว่ามันตั้งเยอะแยะ ถ้ามันดีกว่าข้าก็ว่าไปอย่าง นางสาวจำแรงพูดถึงคู่ปรับ พอแล้วพอแล้วคนมาเหนื่อยๆอย่าทำให้อารมณ์เสีย เดี๋ยวได้เจ็บตัวหรอก ลูกสาวรู้ฤทธิ์มือผู้เป็นพ่อดี จึงจำต้องนิ่ง วางของไว้ในเรือนแล้วเลี่ยงออกไปทางด้านท้ายครัวด้วยท่าทางกระเงากระงอด ทิดพองเดินเข้าไปคุกเข่าต่อหน้าแม่ยายพลางยกมือไหว้ แม่จวนไหว้สามีซึ่งจากกันไปนานถึงสิบวัน มาเรือแดงหรือเรือเขียวล่ะทิดพองแล้วไอ้หนูของข้าเป็นยังไงบ้าง ยายถามสองประโยคในคราวเดียวกัน มาเรือแดงครับบังเอิญพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาขนของขึ้นลงกันแทบจะทุกท่าที่เรือจอดเลยทำให้เสียเวลาไปร่วมสองชั่วโมง ส่วนไอ้หนูก็สบายดีครับเขาฝากหนังสือมาถึงแม่ด้วย ลูกเขยตอบชัดถ้อยคำ อยู่ไหนล่ะแม่จวนอ่านให้ข้าฟังหน่อยสิ ทิดพองเอามือล้วงเข้าไปในอกเสื้อหยิบกระดาษซึ่งพับเป็นรูปสี่เหลี่ยมออกมาส่งให้ภรรยา แม่จวนคลี่ออกอ่านให้มารดาฟัง เขียนที่บ้านสามกระได ลูกสาวอ่านออกเสียง บ้านสามกระไดเป็นยังไงน่ะทิดพองบ้านที่ว่าเนี่ย ยายข้องใจตั้งแต่ประโยคแรก คือบ้านหลังใหญ่ครับเป็นเรือนแฝดสามหลังติดต่อกันมีกระไดขึ้นสามทิศ ลูกเขยอธิบาย อ๋อ งั้นก็อ่านต่อไป แม่จวนจึงอ่านต่อ กราบเท้าคุณยายและคุณแม่ที่เคารพรักอย่างสูง คนบางกอกเขาเรียกพ่อแม่ปู่ย่าตายายต้องมีคุณนำหน้าครับ ทิดพองอธิบายก่อนที่จะถูกถาม ผมมาถึงบางกอกร่วมสิบวันแล้วได้เข้าเรียนในโรงเรียนดีที่สุดของบางกอกชื่อโรงเรียนสวนกุหลาบ คาถากรณียเมตตสูตรของพระพุทธเจ้าที่ยายให้มานั้นขลังและศักดิ์สิทธิ์มาก ผมเข้าโรงเรียนนี้ได้ก็เพราะคาถานี้ ผมอยู่บ้านคุณปู่คุณย่ามีความสุขมากไม่ต้องตักน้ำทีละยี่สิบโอ่งเหมือนอยู่บ้านเราเขามีน้ำก๊อกใช้แค่เอามือบิดก๊อกน้ำก็ไหลออกมาแล้วแต่ผมก็คิดถึงคุณยายมาก คุณยายอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับผมนะครับว่าจะขยันหายใจกับกินข้าวแล้วเราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก คุณพ่อจะรีบกลับผมต้องรีบเขียนให้จบประเดี๋ยวจะไม่ทันเรือแดงซึ่งจะออกจากท่าเตียนบ่ายสามโมง ถึงเมืองสิงห์หกโมงเช้า ผมฝากแอปเปิลมาให้คุณยายกับคุณแม่ด้วย ถ้าคุณยายรู้ราคาว่าผลละเท่าไหร่คงรับทานไม่ลงเพราะเสียดายเงิน ผมไม่ได้ซื้อเองหรอกครับคุณป้าสายใจพี่สาวของคุณพ่อเขาซื้อให้ เป็นผลไม้เมืองหนาวส่งจากนอกเข้ามาจึงมีราคาแพง แต่รสชาติผมว่าสู้ผลไม้บ้านเราไม่ได้ ผมส่งมาสามผล ให้คุณยายคุณแม่และคุณจำแรงคนละผล คุณจำแรงเธอคงดูแลคุณยายอย่างดีนะครับ สุดท้ายนี้ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกป้องคุ้มครองคุณยายและคุณแม่ให้พ้นจากอันตรายทั้งปวงขอให้มีอายุยืนยาวถึงร้อยกับหนึ่งปีเทิน ด้วยความเคารพอย่างสูง เจริญจรูญรัตน์วงเล็บแกละ จดหมายไม่ได้ลงวันที่หรือ ยายถามอย่างคนรอบคอบ ไม่ได้ลงจ้ะลูกสาวตอบ อ้ออย่างนี้นี่เล่าถึงได้ตกภาษาไทยอยู่บ่อยๆยายหาที่ติเตียนจนได้ ทิดพองลุกขึ้นไปหยิบแอปเปิลมาส่งให้ ยายพิจารณาสิ่งกลมๆเขียวๆในมือแล้วพูดว่า หน้าตามันก็เหมือนพุทราบ้านเรานั่นแหละเพียงแต่ลูกใหญ่กว่า ของแปลกๆดีๆอย่างนี้ข้าไม่กินหรอก จะเอาไปถวายสมภารวัดศรัทธาภิรมย์ คนห่วงบุญมากกว่าห่วงตัวเองว่า ดีจ้ะข้าขออนุโมทนาแล้วข้าจะแบ่งส่วนของข้าให้แม่ครึ่งลูกแม่จวนเสนอ เออขอบใจดีเหมือนกันข้าจะได้รู้ว่าผลไม้เมืองนอกมันรสชาติเป็นยังไง นางสาวจำแลงเดินมาได้ยินเข้าพอดีจึงสัพยอกว่า รับรองยายได้เอาไปคุยอวดคนทั้งบางเชียวละคราวนี้ ยายค้อนงามๆสามวงใส่นางคนแสนรู้